โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V1 นะ วันเสาร์นะ หลังจากที่เมื่อกี้นะโกงความตายแปะมาได้นะ จะขอมาจัดอียิปต์บุ๊กหน่อยแล้วกันนะสำหรับช่องนี้นะ เอาเป็นว่า Lucky Time มาอยู่นะ แต่ลุงขอไม่รอนะกำลังจะแจ้งอยู่นะ เดี๋ยวดูว่ามีเกมอะไรมั่งนะ แต่ก่อนจะเข้า Lucky Time ลุงมาดูในกลุ่มกันสักนิดหนึ่งนะในกลุ่ม วันนี้ก็ยังมีการพูดคุยน้อยอยู่นะ คนไปเที่ยวไหนกันหมดนะ ปกติในกลุ่มจะคึกคักดีด้านะ พูดกันเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ถือว่าน้อยมากนะ อาจจะเป็นข้อดีในการเล่นก็ได้นะ ถือว่าคนเล่นน้อยอัตราการจ่ายก็จะดีขึ้นนะ ประมาณนี้เลยในกลุ่มข้อมูลจะมีนะ มา Lucky Time มาแล้ว โอเค มีเกมที่น่าสนใจน่าจะเป็น Jungle อ่ะ ลุงอยากเล่นนะ เกมสายปั่นนะ เดี๋ยวถ้าจบเกมนี้เราไปเล่น Jungle กันแล้วกันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ขอเข้าไปดูในเกมพิเศษก่อนเลยแล้วกันว่าจะมีการจ่ายยังไงนะ ถ้าเกิดใครสนใจเข้ากลุ่มลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ก็รับชมคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์นะ ลุงจะขอขยับ bet 10สัก 80 หมุนเทอร์โบก่อนเลยอ่ะ เปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างปกติจะไปกันช้าๆนะ แต่ทุน 4,000 แบบนี้เราขยับดุได้เว้ย ขยับ bet 10ถือว่าขยับพอประมาณพอตั้งต้นกัน เอมา อีกหนึ่งเกมกวนตีนนะ ไม่ค่อยเสกนะ ตอนกูขอให้เสกแม่นไม่ยอมเสกนะ scatter มาเอมาดอกนี้เต็มแผงเต็มแผงเต็มกระดานสวย 80 หมุนก็เท่ากับ 800 นะ จะลองดูว่าเหลือเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดเกิน 3,500 ก็ยังโอเคอยู่นะ ในความรู้สึกดอกนี้มาเริ่มจะรัวขึ้น มากันต่ออีก 28 10 มากันต่อลูก A 10 ลง 1 ไหม ไม่ลงนะอู้มาเยอะนะ ถือว่าดอกนี้ 66 บาทกับ bet 10 A ไป แม่ลุ้น A ไม่ติดนะ กรอบทองเป็นตัวอะไร K ที่ดิแม่นะเป็น ไอ้ไม้เท้านะ J 10 ไม่ติดที A มาก่อน 10 ลง 1 ไหม 10 ลง 1 ไหมกางเขนลง 3เตะกันนะสวยดอกนี้นะไม้เท้ามาอย่างเยอะ 180 นะรางวัลก้อนโตไหมว่าโผล่ไหมโผล่ไหมโอ้ยเสกอีกแล้วนะเป็น J แต่แถว 2 ไม่มี J ดิแถว 2 ไม่มี J ก็ไร้ค่านะ scatter 3 ตัวไม่เกิดนะ ต้อง 4 ตัวนะถึงมันจะเกิดนะ A มา ไปกันต่อข้างนอกมาดุเดือดเหมือนกันเว้ย จากที่จะเสีย 800 นี่กำไรโผล่อยู่นะ มาตามทุนอีกนิดนึงละถือว่ามาดีนะข้างนอกลายนอกมาค่อนข้างแจ่มนะเดี๋ยวลุงจะปรับ bet แล้วเล่นข้างนอกกันก่อนนะ10มากอบทอง2ตัวเป็นอะไรเอ่ยเป็นกางเขนกับตัว Q Q มาไว้แถว3ไว้แถว3ตัว A ไปแน่นอน1 A ไปไม้เท้าไปต่ออุ้ย scatter 2ตัว มาไวไปไวนะ PG อ่ะยังไปช้ากว่า PP นะ PP นี่ถ้าเปิดเทอร์โบนะไม่ต้องไปดูมันแล้วนะดูไม่ทันนะ แม่แต่หายไปครึ่งกระดานแทนที่จะมาคำนวณได้ต่อไม่มีนะเคมายังเงียบอยู่10มา10มายังเงียบขยับตัว J มา ให้มา โอ้โหเงียบเว้ย J มา กางเขนกางเขนไอ้ยาไม่ติด10มาก่อน10มาก่อน ยังไม่ไหล J มาโอ้สวยดอกนี้ K มาไหม Y มาเชื่อไม่ติด ตอนแรกว่าจะชมอยู่นะว่าลายนอกมาดีแม่งตอนหลังเริ่มแดกกูนะลุ้นฟรีในฟรีก่อนลุ้นฟรีก่อนยังไม่ติดยังลุ้นได้อีกตัวฟรีมาไหม A ลง3ฟรีลงแถวไหนก็ได้ A ลง3 A ยังมาอยู่อุ๊ย3ตัวอยู่อีกยังไม่ติดยังไม่ติด ขอ1ตัวเนี่ยมาไหม แม่นะไม่ได้นะ อยู่ให้เสียใจก่อนไม่ได้นะรีบมารีบไปเหลือเกินนะ มาดูกันวันที่คนเล่นน้อยๆจะมีการจ่ายเป็นยังไงบ้างนะสำหรับพี่เสกนะ คิวมาเต็มแผงเต็มกระดานสวยลูก เอ้ยแม่ไม่ไหลไม่ไหลยังไม่ไหลนะ10หมุน ขอขยับเบ็ดไปเป็ด30 80หมุนนะรู้สึกว่าข้างนอกมาดีอยู่ขอลุ้นต่อขอลุ้นต่อ ยังไม่อยากซื้อนะลุงเป็นคนที่ชอบเล่นสายปั่นนะขอมาลองปั่นหาดูก่อนนะ ปั่นหานะไม่ใช่ปัญหานะต้องเป็น ปัญหาให้เข้าฟรีนะ scatter 2ตัว10แถว3ไม่ได้โอ้โห K มา ขยับอุ้ยลูก J ลูก A มาครึ่งหน้าครึ่งหน้า10ไปก่อนเอาดิดุไหม Q ไปต่ออีก36ลายนอกมาโหด ลายนอกมาโหดแต่ไม่สุดทีนะยังไม่สุด A มาโหดก็จริงแต่เรายังไม่เห็นรางวัลก้อนโตนะตอนนี้ J มากรอบทองเป็นตัวอะไรเอ่ย กรอบทองเป็นลูกกระตาลูกกระตาไม่มา ไม้กางเขนไม้เท้า ไหลไปลูกคำนวณมาไหมกรอบทองตัว J เป็น Q Q Q ไม่ได้โอ้โห ไม่สุดเว้ย มาแต่กักมาแต่กักนะตอนนี้ตามทุนอยู่ประมาณ 1,000 บาทแม่งลุ้นให้เข้าฟรีนะขี้เกียจจะไปซื้อ bet 30นะ bet 30ถ้าเข้าฟรีได้นี่แรมนะลูก มาไหมเจมาก่อนขยับอีกนิดนึง เอ้ย10มาต่อเอไปต่อ10ไปต่อ10ไปต่อนะลุ้นคิวไปต่อ ไหลเว้ยมากันต่อกางเขนกับไม้เท้ามากันต่อลูกกระตาเอาดิยังโหด ยังโหด157นะ เป็ด 30K ไปขยับอีกนิดนึงมากันต่อกางเขนขยับ ขยับ เจมา10ยังไม่ติดเจมาก่อนกรอบทองเป็น โอ้โหเป็นงูติดไม่ติดไม่ติดนะ <laughs> มาเป็นของแพงนี่แม่งโอกาสติดยากนะวูตามทุนอยู่ประมาณ 1,300 แม่งไม่ได้เข้าฟรีเลยเดี๋ยวปัญหาตอนนี้ เจมา ไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรถือว่าเราซื้อแล้วมันไม่จ่ายเว้ยคิดแง่บวกไว้ก่อนคิวมาเต็มกระดาน คิวมาเต็มกระดานแล้วก็เปลี่ยนเป็นคิวอีกโอ้โหกรอบทองวายไม่ติด แหมลูกเจต้องมาแล้วแหละช่องหนึ่งอ่ะยังไม่หูดอกนี้76ลูกเจติดไหมมากันต่อลูกคิวนะ มากันต่อกางเขนนะลุ้น scatter หนึ่งตัวลุ้นตัวเจแถวหนึ่งมาด้วยจะได้ล้างกระดาน มากันต่อลูก10เบาๆนะโอ้โหอีก3ช่องยากยากแบบนี้ยาก กางเขนแม่นั่นไงบอกแล้วมันยากนะ เปลี่ยนเสกมาลูกกระตาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย พี่เสกเปลี่ยนแบบไร้ประโยชน์มากเลยนะเมื่อตะกี้ เอมาก่อน ลูกเอไปลูกเจโอ้โหไม่อยากลุ้นนะเจแม่งหมดลุ้นกับแถวหนึ่งนะเปลี่ยนสวยลูกเจมาขยับลูกพี่เสกเสกสวยๆหน่อยดีวะให้มันไปกันยาวๆอ่ะเคมา หายครึ่งหน้าครึ่งหน้าไม่ไปต่อคิดว่าจะมีคำนวณเคมาก่อน ไหลมาทีละนิดไหลมาทีละนิดลูกมันต้องติดสักดอกดิวะ นี่ถ้าเล่นแบบนี้ถ้าไม่เข้านี้เราต้องซื้อนะเว้ย เอมากรอบทองสวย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 อีกางเขน แม่กางเขนหนึ่งไม่มานี่ถ้ามาหนึ่งน่ะวาย2กับ3นี่บันเทิงนะนั่น ต้องซื้อแล้วแหละถ้าแบบนี้นี่ดูนะถ้าเกิดเข้าฟรีได้เราไม่ต้องเสีย 2,000 กว่าบาทเลยนะเว้ย อ่ะไปหาต่อดีกว่าอีก50หมุน ขี้เกียจซื้อนะอยากเข้าฟรีอ่ะรู้ว่าจะได้ไหมนะลุงจะลุ้นให้เข้าฟรีให้ได้นะ ติดมาลูก แม่งเข้าฟรีมัน 2,000 กว่าบาทอยู่นะเว้ยถ้าได้นะตอนนี้คือลุ้นแม่งให้เข้าฟรีอย่างเดียวให้ได้เนี่ย ทุกอย่างที่ทำมาจะให้อภัยหมดนะถ้าเกิดได้เข้าฟรีสักครั้งหนึ่ง เอมาก่อนอันนี้คือเล่นแบบซื้อใจแล้วนะ แหมยังออก10มาอีก มาไม้เท้าหายไป แหมดูตกดิแทนที่จะเป็นตัวอื่นบ้าง10ก็ขยันมารวมกันนะเมื่อตะกี้อู้หูเอาจนได้เพราะว่าทำไมกรอบกับพริบนะลุงจะเลือกแบบกลางๆนะลุงขอไม่สุ่ม ไม่สุ่มนะ10คูณ5ไปกันเลยลูก ลุ้นพิเศษกันว่าจะได้ไม่ได้นะ กูขอจนได้ไว้ของฟรี เคมาก่อนลูกคูณ6ยังไม่ต่อยังไม่ต่อคำนวณมาแรกคำนวณแรกมาไว7หมุน Y เชื่อม K กับ J ไปสวย ไม้เท้าลง10มาเปลี่ยน K โอ้โหไม่ติดแม่งเปลี่ยนทั้งที เปลี่ยนตัวไม่มีประโยชน์นะอีก5หมุน4หมุนเอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยดิโอ้โหเงียบอีก2หมุน แม่งไม่รอดนะดูดิถ้าเกิดกูซื้อ 2,000 กว่าบาทนั่นอุ้ยลูกตามาสวย แม่งไม่ได้ต่อเนื่องเว้ยสุดท้ายเป็นเท่าไหร่ของฟรี โอ้โหมึงดูถ้ากูซื้อไปจะขนาดไหนวะนั่น จ่ายมา480 บาทถ้าซื้อนี่หัวร้อนเลยนะ หัวร้อนเลยนะ480ถึง 2,000 ไหม ถึงไหมยังไม่ถึงนะกะว่าถ้าถึง 2,000 นะจะลองซื้อให้อีกครั้งนะ อันนี้ปัญหาต่อปัญหาต่อเผื่อเข้าได้ มาลูกเจครึ่งกระดานหายไปลูก หายไปแล้วก็ลูกเจกลับมาอีกไม่ติด เจมา โอ้โหงูดอกนี้มาสวย เจอุ้ยงู69ยังเบาอยู่ scatter 2ตัว มากันต่อลูก10ลูก10มาเปลี่ยนสวยๆอุ้ยกางเขนอย่างเยอะดอกนี้33 33งูมายังไม่ติดเปลี่ยนอีกรอบนี้เป็นเอติดมาเว้ยรอบนี้วายแถว3มากันต่อลูกเคหายไปครึ่งๆเลยลูก156ดุหน่อยเปลี่ยนสวยๆโอ้โหคิวมาอยู่ วายแถว4ยังมาถึงอยู่ยังมาถึงอยู่ รางวัลก้อนโตแม่งก็โผล่ยากเหลือเกินนะเกมนี้ มาดอกนี้สวย55ขยับต่อหูเป็นลูกกระตา ยากเลยมาอีกไหมมาไม้เท้ามายังไม่ติดขยับต่อทีละนิดทีละนิด เจมาสวย ไม่ได้ไหลเลยเว้ยอุ้ย แม่มึงไม่หยุดกูเข้าใจว่าเข้าฟรีได้นะเดี๋ยวลุงจะขยับอีกเบ็ดเป็นเบ็ด40นะจะเล่น50หมุนนะ วันนี้ไม่ขอซื้อหากันข้างนอกเนี่ยดูว่าจะติดไม่ติด คิวมา ไม่ได้ไหลต่อไปไหลต่อไปมันต้องมาสักไม้เว้ย โอ้โหดอกนี้200 200หายไปครึ่งกระดานเลยอ่ะ ไม่ไหล มาลูกเจหายไป10หายไปลูก แหมไม่ดุอยากเห็นต่อเนื่องแบบโบ๊ะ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 สัก3รอบติดอ่ะ เจมาก่อนขยับ ลูกเจมา กางเขนกรอบทองเปลี่ยนไปด้วยได้กางเขนไปต่อกางเขนไปต่อ372ไหลไปต่อลูกคิว40ลูกเอไปต่อ ขยับมากางเขนเอาดิ เอาดิ 1,700โผล่มาอีกนิดนึง มาต่อ scatter 3ตัวลุ้นอีกตัวหนึ่งนะว่าติดไม่ติด ลุ้นอีก1ตัวลุ้นอีก1ตัวเข้าไม่เข้า แม่นะไม่เข้า scatter ตอนนี้มา2ตัวนะคิวลง1ไหมแม่ไม่ลงโอ้โห แม่งแอบลุ้นให้เข้าฟรีให้ได้นะตอนนี้ scatter 2ตัวมาลุ้นกันลูกเคลงไหมไม่ลงนะแม่โอ้ยเข้าอีกดอกหนึ่งนะ อุ้ยมาอีกครั้งหนึ่งนะจะขอเป็น ใช้กล่องสุ่มจะดีไหมวะ คูณ1คูณ5คูณ10แม่งสุ่มเอาเลยนะ วัดดวงกันเลยดีกว่าอย่าเป็นคูณ1พอลูก10หมุนแล้ว10หมุนกับคูณ10ที่คูณ10ไอ้ยา เย้สะเทือนใจชิบหายเลย ไป โอ้โห ไม่แน่ไม่แน่อาจจะมาไวอาจจะมาไวเว้ยเค มาต่อวายแถว2วายแถว2 10ไปต่อ10ไปต่อดอกนี้ เริ่มจะดูพี่เสกสวยๆนะพี่เสกทำงานไหมอย่าขยับอย่างเดียวมากางเขนต่อเอาดิคูณ7แล้วอุ้ยกางเขนมากรอบทองเป็นตัวอะไรเอ่ยกรอบทองเป็นเจโอ้โหของถูกของถูกแต่ไม่ติด 2,200 โอเคฝืนกลับมา8หมุนยังไม่ขยับ7หมุนสุดท้ายแม่เสกสวยๆคิวไม่ติดโอ้โห คิวมาดอกนี้สวยกรอบทองไปอยู่สักไกลเชียวลูกกระตามาไหม10มาก่อนขอลูกกระตาช่องหนึ่งยังไม่ติดมาโอ้โห 2,500 อีก6หมุน10คูณ10แล้วตอนนี้ ยังไม่ขยับ4หมุน4หมุน แม่ยังไม่ขยับ3หมุน ยัง เคมาขยับหน่อยนึงเอ10มากางเขนมาสวยดอกนี้สวย ของยากของยากอันนี้ของยาก อีก3หมุน มาลูกคิ้วดอกนี้สวยเปลี่ยนตัวเป็น A ช่องหนึ่ง A มาต่อ Y แถว2กางเขนไปต่อนะนั่น กางเขนไปต่อกางเขนไปต่อโอ้โห ไม่ได้ไหลนะ 3,600 อีก2หมุนขยับต่อมาไม่ติดสุดท้าย ไม่ได้อะไรมานะโอ้โหยังขยับไปต่อ ยังได้เล่นกันต่อนะยังไม่จบไปต่อขออยู่ bet 40เหมือนเดิมเนี่ยแหละไปกันยาวๆต่อลูก10หมุนฟรี ไม่ซื้อนะวันนี้จะขอวัดดวงหมดคือหมดไปเลยเสกสวยๆโอ้ยกางเขนมา180เต็มกระดาน เคมาไหมเคไปต่อไว้แถว3เอาดิ เอาดิใส่ดุมาใส่ดุมา ไม่ติด ไปกันต่อหู276ดอกนี้มาเยอะ Scatter 2ตัวลุ้นแม่คิดว่าจะได้ลุ้น ไปกันต่อขอยู bet 40เอ้ย bet 50เลยเอาไหนๆก็สนุกกันแล้วนะอีก50หมุนนะมันเพิ่มทุนมาแล้วขอลองจัดหนักหน่อย มาลูกคิวลูกเจมาหน่อยเจมาหูย135อย่างเยอะ อย่างเยอะบอกเลย มากันต่อลูกคิวเอามากันต่อลูกกระตายอีก400เอาดิเอาดิโผล่อีกไหม scatter ยังอยู่1 2ตัว มาโอ้โหรางวัลก้อนโตยังไม่โผล่นะ657นะ มาลูกกระต่าย60เอาดิ อย่างดุบอกเลย มาลูกเจมา ไม่ไหลไม่ไหล กระตามา เงียบ10ไม่ติดโอ้โห10มากันต่อกางเขน เจแม่ขอลูกเจช่องหนึ่ง ลูกเจช่องหนึ่งติดไหมเจมาไว้แถว3ติดอะไรมามั่ง ไม่ติดโอ้โห10มา เคมาเอาดิ ต่อเคกับเออีก50มากันต่อลูกกระตา10ลงหนึ่งยังไม่ติดโอ้โหอยากได้10เมื่อกี้เต็มกระดานเลย แม่ไม่ไหลนะโอ้โหลุ้นของฟรียากเว้ยพอ bet 50อย่านิ่งเดี๋ยวว่าออกกันมาหน่อยลูก scatter 2ตัว2ตัวยังไม่พอ2ตัวยังไม่พอ3ตัวแล้วตอนนี้ขออีกตัวหนึ่งเจมาตรงนั้น มาไหมขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง แม่นะไม่ได้นะ3ตัวนะ เฉียวไปเฉียวมาอยู่นะตอนนี้นะ เสกสวยๆตัวเออย่างเยอะบอกเลยอย่างเยอะ ตัวยากทั้งนั้นเปลี่ยนกันอีกเป็น10ไม่ติดนะ แม่งสุดสาเสกทั้งทีมึงเสกสัก3แถวดิวะติดติดกันน่ะ โอ้โหกางเขนมาดอกนี้ มาลูก10ไปต่อยาวไหมตัวเคไม่ได้นะขอลุ้นก่อน scatter 1ตัวไม่พอ ไม่พอต้องมาเยอะๆเงียบ มา10ยังอุ้ยมาเต็มเต็มมาเต็มเต็ม มาเต็มเต็ม เงียบจังเว้ย พอเล่นเบ็ด50มึงนิ่งแล้วว่ะโอ้โหไม่มาขออีก50หมุนเนาะ คิดอะไรไม่ออกนะตอนนี้ปั่นตามอารมณ์ตัวเองเลยหมดคือหมดอ้าวไป โอ้โห 4,000 บาทแม่งเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาคิดว่าจะเข้าฟรีได้เรื่อยๆนะ อุ้ยลูกตาไว้แถว2โอ้โหแค่115เองเบาลอง115ยังเบาอยู่ ยังเบาอยู่หนักกว่านี้ได้ไหมคิวมาดอกนี้70อยากหนักกว่านี้มากันต่อกางเขนได้ไม้เท้า ไม่ดุยังไม่ดุไปต่อ คิวมาเต็ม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 กางเขนมาเต็มเต็ม เต็มเต็ม200กว่า200กว่า scatter 1ตัวไม่พอ J ลง2 J มาไว้แถว3 Q ไปต่อ Q ไปต่อ Q มาต่ออีก105บาท ไหลมาต่ออีกนิดนึง30บาทไหลมาต่ออีกนิดนึง นึกอะไรไม่ออกขอกลับคำพูดแม่งซื้อดีกว่าวะ มา ไม้นี้ได้เท่าไหร่เท่านั้นนะเจ็บคอนะ20นาที เล่นแม่งเลยขอสุ่มนะสวยๆนะมึงเมื่อกี้ให้กูทุเรศมากนะ15หมุนลูกมาก่อนเลย15หมุนถ้า5หมุนกูด่าจริงนะ10หมุนอีกแล้ว คูณ10คูณ10คูณ10แม่ เหี้ยเฮ้ยให้เท่าเดิมเลยนะมึงจะเสกทั้งทีมึงเสกให้สวยกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ มาขยับตัวคูณไวเว้ย เทมาอุ้ยดอกนี้เต็มกระดานดีจัง แม่ยังไม่ได้โบ๊ะบะต่อเนื่องเลยนะ เงียบ 2,000 กว่ากูที่ทำมา เงียบอีกโอ้โห ดูมันดิ3หมุน เอ้ยคำนวณมาหน่อยอุ้ย2 3 4มาหน่อยลูกคิวช่อง3ยังไม่ได้อีกนะ เสกสวยๆกางเขนไม่ติดดูดิ พี่เสกเอ้ยพี่เสกแม่งมาตายตอนจบจริงกูคิวมาดอกนี้เต็มกระดาน168เคมาไหมช่อง3เคยังมาอยู่เสกสวยๆ10มาด้วยไหม มาอีกไหม ไม่ได้นะโอ้โหเป็นรางวัลก้อนโตก็จริงแต่ยังไม่ดุเดือดนะ อยากจะกลับมาให้ได้ทำยังไงดีวะ 1,000 กับ 95นะรับรางวัลก่อน ยังเล่นเบ็ด50เหมือนเดิมเนี่ยโอ้โหมันไปไม่ได้เว้ย10มา แอบเหนื่อยใจนะแม่งใจหนึ่งก็อยากจะเลิกแต่เลิกไปก็นั่งแม่งไปต่อดีกว่าเว้ยเอาให้หมดซะ 4,000 บาทอยู่ดีไม่ว่าดีนะ10มาวายแถว2เคไปต่อเคไปต่อ scatter ไม่โผล่มาเลยนะ ดูเงียบดิ เสกตัวเอโอ้โหมา400ฟื้นไหมดูซิจะได้ฟื้นกลับมาไหมเสกต่อดอกนี้เป็นตัวคิวแล้วช่องหนึ่งไม่มีนะ ทุกช่องมีหมดขาดช่องหนึ่งมึงจะเสกเปลี่ยนทำไมวะ แหมคิดว่าจะสวย แหมภาวนาให้เข้าฟรีสักรอบนะเผื่อเราจะโกงความตายกลับมาได้นะแต่ลักษณะนี้น่าจะไม่ได้โกงอ่ะน่าจะได้ตายจริงๆอ่ะ300สุดท้ายนะ เสียดาย เรียบร้อยดอกสุดท้ายถ้าลูกตาไม่เข้า2ก็จบแล้วแหละมา ได้อีกครั้งหนึ่งไป ตัว A มา เรียบร้อยนะ เสียเวลาจังเลย23 นาทีแม่งไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะเวียงไปเวียงมาคิดว่าจะจ่ายบ้างสุดท้ายพี่เสกแม่งแดกหมดนะฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยแล้วกันโอเค